กูไม่ใช่เยลลี่
ยิลลี่ มายืนทำอะไรตรงเนี้ย
เออ หรือว่าจะทำ เอ็ม วี แก
จริงเหรอ
ฉันจะเปิดประตูทิ้งไว้ ฉันจะเปิดประตูทิ้งไว้แบบนี้หรือเปล่า
แกก็แซวยิลลี่
ใช่ป่ะเยลลี่
ใช่ไหมยิลลี่
โอ้ยแกเสียงฉันดีป่ะ
ดีมาก
ใช่ป่ะเยลลี่
ใช่ไหม โอ๊ย
โอ้ย
ตลกจังเลย เฮ้ย
อะไรเนี่ย
ยิลลี่เป็นไรแก
เออ
ลี่
แปลกนะ
แกเป็นไรเนี่ย
กูไม่ใช่เยลลี่
เร็วเร็วแกเป็นใคร
กูคือ เมเนีย
ใครนะ
หัวมึงไง กู คือ เมเนีย กูจะเอาชีวิตมัน
แก ไม่เหมือนเยลลี่เลยอะ หรือว่าเยลลี่จะโดนผีเข้า เฮ้ย
แก
ฮะ
อย่าไปกลัวมัน เดี๋ยวมันจะได้ใจ แกไล่มันเลยไล่มัน
ฉันเหรอ
เออไล่เลย
แก ออกจากร่างเพื่อนฉันไปเดี๋ยวนี้เลยนะออกไปเลย
กูไม่ออก มึงเป็นใคร มีสิทธิ์อะไรมาไล่กู
ฉันเป็นใครน่ะเหรอ ฉันก็เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ไงและที่ที่แกเหยียบอยู่ตรงเนี้ยมันก็เป็นที่ของฉัน ฉันมีสิทธิ์ที่จะไล่แกออกไป แต่ถ้าขืนแกยังไม่ออกไปอ่ะฉันจะเรียกหมอผีที่เก่งที่สุดมาปราบแก ออกไปเลย
แก แกรู้จักหมอผีด้วยเหรอ
ไม่รู้จักหรอกมันแค่มันเป็นงั้นๆน่ะ
แล้วจะให้ฉันทำไงเนี่ย
เดี๋ยวฉันจะถ่วงเวลาให้ก่อนแกก็รีบหาเบอร์หมอผีแล้วกัน
เออเออเออ
แกออกจากร่างเพื่อนฉันไปเดี๋ยวนี้เลยนะออกไป
กูแกที่จะหมอผีมาขู่ฉันเหรอ
ไม่ได้ขู่แต่ฉันจะเรียกมาจริงถ้าแกยังไม่ออกจากร่างเพื่อนฉันไปอ่ะฮันนี่โทรเรียกหมอผีเลย
เออเออเออ
โทรเร็ว
อาจารย์หมอคะ ผีเข้าเพื่อนหนูอะค่ะมาช่วยปราบผีหน่อยได้ไหมคะ ค่ะที่บ้านเลขที่สามหนึ่งสามทับสามสองหกค่ะ รีบรีบมาเลยนะคะ ค่ะรีบมาค่ะ
แก
แกเจอดีแน่
นั่นมันนม
แก แกเจอดีแน่อืมนี่ดูดู หมอผีที่ดังที่สุดในละแวกนี้แกเจอดี คอยดู
ใช่
หมอผีเหรอ เรียกมาเลยฉันไม่กลัวหรอก
ไม่กลัว
อาจารย์มาแล้วไว้เหมือนในโฆษณาเลยอะ
อาจารย์
แค่อาจารย์มาถึงถึงก็ต้องร้องกรี๊ดต้อนรับกันเลยเหรอ อ๋อ อ๋อสิ
ไม่เจอได้ไงล่ะโดนเหยียบหัวอยู่เนี่ย
อืมแถวนี้นี่วิญญาณสัมภเวสีวิญญาณเร่ร่อนมันเยอะเสียจริงๆแบบนี้ต้องเจออาจารย์กันหน่อยละ ไป ไป ไปสิเจิดรออะไรล่ะ เออ เร่งมือหน่อยดิ เดี๋ยวมีไปบ้านอื่นต่อ
โอ้อาจารย์
ก็ไม่จับอ่ะ <laughs> แค่ลองภูมิเฉยๆน่ะ มา เดี๋ยวอาจารย์จะจัดการให้หมดเลยผีตนไหนเนี่ยมันมาเข้าคน
อาจารย์
หยุด ข้ารู้ข้าเห็น ว่าผีอ่ะมาเข้าใคร <laughs> นางผีร้าย แกใช่ไหมที่มาเข้านางคนนี้อ่ะ จะออกหรือไม่ออก จะออกหรือไม่ออก จะออกดีๆหรือจะออกด้วยน้ำตา ไม่ออกใช่ไหม มา เอาข้าวสารเซโบ เอาข้าวสารเซโบ เอาข้าวสารเสกมา แกะให้อาจารย์ด้วยสิเร็วๆไม่ออกใช่ไหม
อาจารย์อาจารย์คะ
เฮ้ย
อาจารย์
ออกไป ออกไป ออกไป
อาจารย์ หนูไม่ได้ผีเข้าคนนี้
ใช่ค่ะอาจารย์ อาจารย์ไม่ดูดีๆก่อนนะ
หมอผีหน้าโง่ ผีเข้าคนไหนไม่รู้เลย
ข้าแค่ร้องเฉยๆว่าผีมันจะกลัวข้าวสารเสกหรือเปล่า เอาข้าวสารเสกมา
ข้าวสารหมดครับอาจารย์อาจารย์ผู้ชายไปเมื่อกี้ครับ
ทำไมไม่เอามาเยอะ อืม ข้าวสารหมดไม่เป็นไร ต้องเจอสายสิญจน์ เอาสายสิญจน์มา
สายสิญจน์ลืมซื้อครับ
ลืมซื้อ ไม่แวะซื้อมาก่อนเลย <laughs> แค่สายสิญจน์ไม่มีไม่เป็นไร ผีแบบเนี้ยต้องเจอนี่ งั้นเอาน้ำมนต์วัดเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงเลย เบาๆหน่อยแม่อาจารย์เจ็บ
เอออาจารย์น้ำมนต์หงหมดแล้วครับเมื่อกี้อาจารย์ขับรถเร็วเกินครับ เป็นน้ำเปล่าแทนไหมครับอาจารย์
มันใช้ได้ไหมเอาไปเก็บ <laughs> ของพวกนี้มันเก่าเลย เพี้ยนเฮี้ยนแบบเนี้ยต้องเจอของขลัง
หรือว่าอาจารย์จะใช้สิ่งนั้น
มันแน่นอนอยู่แล้ว นี่ เทียนปราบสัมภเวสี แค่พูดชื่อก็กลัวกันทั้งบางแล้ว นี่คือลงอาคมไว้มากมาย เพียงแค่ไฟจุดติดแค่ปลายเทียน ผีตนไหนก็อยู่ไม่ได้ทั้งนั้น <laughs> มา เอามา ยินดีด้วยกดป๊อปแคทได้ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ แล้วเยี่ยมมากเลยมันใช่หรือเปล่า เอาไฟแช็กมา
เออ
จับมือแล้วมันจะจุดติดไหมเนี่ย
ไฟแช็กไม่ได้เอามาครับอาจารย์
อุ้ยกูจะจ้างมาทำไมเนี่ย
จะรอดไหมอะแกอาจารย์คนเนี้ย
จ้างผิดคนหรือเปล่าวะ
เอาไป เมื่อแต่กดป๊อปแคทอยู่ได้ ไม่ต้องห่วง ผีต้นเนี้ย ไม่เท่าไรหรอก
ถึงเวลาแล้วใช่ไหมครับอาจารย์ ที่อาจารย์ต้องใช้สิ่งนั้นอ่ะ
<laughs> ถึงเวลาแล้วสิที่ต้องใช้มันน่ะ ผีระดับเนี้ยต้องเจอดิ
โอ้อาจารย์ จะสั่งไฟแช็กเหรอครับ
มันใช่ไหมเนี่ยอาจารย์ได้เปิดแก๊ปหรือเปล่าเนี่ยนี่อะไร
กล้องครับ
เออ ผีสมัยเนี้ยกลัวกล้องสุด ไม่เชื่อดูแล้วกัน นี่
อย่านะ
ออกไป นี่ ได้ผลจริงๆด้วย
เคลลี่ เคลลี่กลับมาแล้วใช่ไหม
แล้วอาจารย์ได้ผลจริง
เฮ้ยเฮ้ย นี่ นี่ อาจารย์
ทำไมไม่กลัวกล้องสดเลยวันนี้
ฉันไม่กลัวหรอกกระจอกมาก
อย่างนี้ต้องใช้แอปหน้าเบี้ยว เบี้ยวตลกเอ้ยตลกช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 กโอ้ยหน้าเบี้ยวแล้วโอ้ย
เป็นอะไร
ได้ผลจริงๆด้วยว่ะ
อย่าบอกนะ
โพนี่
กูคือ เมียแม่
แม่เมีย
เมียแม่ เมียแม่เฉย กู คือ แม่เมีย
อย่างนี้ต้องเจอ
หรือว่าอาจารย์จะใช้
ใช้อะไร พูดมาสิ
ถึงเวลาที่อาจารย์จะใช้สิ่งนั้นแล้วครับ
ใจเย็น